สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และคอนเทนต์ในวันนี้พี่เจ้าจะมาเอาใจนักช็อปสาวๆที่ชอบลุ้นกล่องสุ่มกันค่ะ วันนี้เดือนนี้นะพี่เจ้าก็ได้กล่องสุ่มของ BeautyBoxy มานะคะทุกคนนี่หน้าตาน้องเขาน่ารักมุ้งมิ้งแบบพาสเทลพาสใจมากๆเลยนะคะ กล่องสุ่มของเดือนนี้ก็จะมาในธีม Dream Come True ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่านะคะ พอเปิดกล่องออกมาก็จะเห็นของที่อัดแน่นอยู่เต็มกล่องแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่าว่าในเดือนนี้พี่เจ้าได้อะไรมาบ้าง มาที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสกินแคร์ของ Wishful นะคะ พี่เจ้ายังไม่เคยใช้สกินแคร์ของแบรนด์นี้เลยนะ ตัวนี้เขาจะเป็นไฮยาเปปไทด์เซรั่มนะ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ เวลาที่เราได้ซื้อกล่องสุ่มค่ะ เขาก็จะมีของไซส์เล็กๆ ขนาดทดลองมาให้เราได้ลองใช้ก่อน ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อไซส์จริงนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นสกินแคร์เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นของ Estella ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มนะ ตัวนี้พี่เจ้าก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวลองใช้ยังไงแล้วพี่เจ้าจะกลับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ยังอยู่ที่กลุ่มของสกินแคร์กันต่อนะคะ และนี่ก็คือครีมกันแดดของ Mistine ค่ะ อันนี้มาแบบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยนะ อันนี้พี่เจ้าเห็นหลายๆคนก็เริ่มมีการทำรีวิวไว้แล้วนะ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น้องเขาก็มาอยู่ในกล่องสุ่มของเดือนนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ได้ลองใช้แล้วจะกลับมารีวิวแน่นอนค่ะ และชิ้นต่อไป อันนี้พี่เจ้าเพิ่งจะเคยรู้จักเขาพร้อมกับทุกคนในคลิปนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นยาสีฟันนะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Grand Off นะคะ Grand of Australia จะเป็นสูตร cinnamon ผสมกับ Orange แล้วก็ Neem Oil นี่พี่เจ้ายังไม่เคยใช้เลยอะทุกคนมันน่าสนใจมากๆเลย ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่จะใช้แล้วก็เดี๋ยวกลับมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ และชิ้นนี้เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก พี่เจ้าเพิ่งเคยเจอพร้อมกับทุกคนในคลิปนี้เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในการบำรุงเส้นผมนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Lador เอ ซี วี Vinica Hair Cap ก็จะเป็นหมวกคลุมผมที่จะคลุมผมของเราแล้วก็พร้อมบำรุงผมแห้งเสียของเราไปด้วยนะ นี่ก็แอบอ่านแล้วสักนิดนึงนะคะ เขาจะช่วยในการบำรุงผมแห้งเสีย แล้วก็ยังเหมาะกับผมที่ผ่านการทำเคมีต่างๆนะ รวมถึงคนที่มีผมขาดหลุดร่วงด้วย เออ อันนี้น่าสนใจนะทุกคน เรียกง่ายๆว่าเขาเป็นหมวกมาสก์ผมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพี่จ้าจะลองให้ก่อนแล้วดีไม่ดี work ไม่ work ยังไง เดี๋ยวจะกลับมารีวิวค่ะ มาในหมวดของ Beauty กันบ้างนะคะ ก็จะมีนี่เลย ลิปสติกของ บี วาย จะบอกว่าแบรนด์ บี วาย พี่เจ้าเคยใช้ลิปสติกของเขามาแล้วนะ จะบอกว่า ใช้ดีมาก แต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นสีที่ดูสวยเลย รุ่นนี้จะเป็นลิปโกลนะ ช่วยให้ริมฝีปากอวบอิ่มฉ่ำแบบ สาม ดี ไปเลยค่ะ ก็เป็นอีกชิ้นที่รอดูรีวิวกันได้เลยนะคะ มาที่ชิ้นสุดท้ายกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นบลัชนะ ชื่อว่า Toki Jelly Blush นะคะ เป็นสีชมพูแบบวิ้งวิ้งแบบนี้เลยอ่ะทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ แพคเกจจิ้งก็คือน่ารักนะคะ แล้วก็สีแบบวิ้งวับแบบนี้เลย เดี๋ยวพี่เจ้าจะลองใช้ให้ทุกคนได้ดูเลยดีกว่า อ๋อ เขาจะเป็นครีมบัตนะคะ พอแตะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ไง เขาจะมีความหนึบๆหน่อยนะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ สีสวยเลยนะเนี่ย พอเบลนแล้วก็จะได้สีแบบชมพูชมพูน่ารักแบบนี้เลยนะคะ และทั้งหมดก็เป็นของที่อยู่ในกล่องสุ่มของ BeautyBoxy นะ ในธีมของ Dream Come True นะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้บอกเลยว่ายังทันอยู่นะ แล้วก็กล่องสุ่มของเขาอะในแต่ละกล่องอาจจะได้ของที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะคละๆกันไปตามประเภทของสภาพผิวความสนใจใดๆที่เราเคยกรอกข้อมูลให้กับทางเว็บของเขาไปแล้วนะ เขาก็จะพิจารณาจากตรงนั้นในการที่จะจัดกล่องสุ่มให้เราให้เหมาะสมกับเรามากที่สุด ต้องบอกเลยว่ากล่องสุ่มของ BeautyBoxy เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพี่เจ้าในปีนี้นะ แต่ว่าพี่เจ้าก็ได้ใช้กล่องสุ่มมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าประทับใจของที่ได้มากๆ เพราะว่าของที่ได้อะมันเกินกว่าราคาจริงซะอีกทุกคน กล่องสุ่มกล่องนี้กล่องเดียวอยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ราคาของที่เราได้มันเกินไปกว่านั้นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคุ้มไม่ไหวจริงๆค่ะ คุ้มมากๆ ถ้าใครอยากลองบ้างนะคะ พี่เจ้าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description box แล้วก็ทุกคนสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์เพื่อที่จะไปเลือกซื้อกล่องสุ่มในแต่ละเดือนได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจกล่องสุ่มของเดือนนี้ก็ต้องห้ามพลาดเลยนะ ทุกคนพี่เจ้าเกือบพลาดสิ่งที่สำคัญไปนะคะ ก็คือชิ้นนี้เลยค่ะ เขาจะมาอยู่ในกล่องสุ่มของเรานะ ซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นหรือว่ามีส่วนลดต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะ สำหรับเดือนนี้นะ กล่องสุ่ม Dream Come True ทุกคนจะได้รับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่แคปหน้าจอคำสั่งซื้อนะ แล้วก็ส่งกลับมาที่ ไลน์ at beautyboxy ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คุ้มไม่ไหวต้องช็อปจริงๆแล้วปะ สำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ